ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถือว่าเป็นอนาคตของกองทัพยุโรป และกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากจากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยนั่นก็คือรถถัง New สองพันยี่สิบห้า Black Knight Challenger ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาใหม่ล่าสุดของ Challenger สอง จากประเทศอังกฤษที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในทุกด้านทั้งเทคโนโลยี การป้องกันการโจมตีและการสนับสนุนในสนามรบสมัยใหม่ New สองพันยี่สิบห้า Black Knight Challenger ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท บี เอ อี System หนึ่งในบริษัทด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก จุดเด่นของรุ่นนี้คือการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์การรบ โดยเฉพาะการรบในเวลากลางคืนและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ซึ่งนั่นคือที่มาของชื่อ Black Knight นั่นเอง ตัวรถยังคงใช้โครงสร้างหลักของ Challenger สอง แต่มีการอัปเกรดเกราะป้องกันเป็น Dorchester Level สอง เพิ่มความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะและ อาร์ พี จี ได้ดีขึ้นมากนอกจากนี้ยังเสริมเกราะเชิงปฏิกิริยาแบบใหม่ ที่สามารถลดแรงระเบิดจากอาวุธต่อต้านรถถัง และเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของพลประจำรถ ระบบตรวจจับและควบคุมการยิงของ Black Knight ถือเป็นจุดเด่นอย่างมากรถถังนี้ติดตั้งระบบกล้องตรวจการความละเอียดสูงแบบความร้อนทั้งสำหรับผู้บังคับการและพลยิงทำให้สามารถมองเห็นเป้าหมายในระยะไกลได้แม้ในยามค่ำคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังมีระบบ Hunter Killer ที่ทำให้ผู้บังคับการสามารถล็อกเป้าหมายและให้พลยิงโจมตีได้ทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่ง อีกหนึ่งความล้ำหน้าคือการนำระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในกระบวนการวิเคราะห์เป้าหมาย การตัดสินใจและการเลือกกระสุนที่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ไม่เพียงแค่เพิ่มความแม่นยำในการยิง แต่ยังช่วยลดภาระของพลประจำรถในสถานการณ์ที่ต้องตอบสนองอย่างรวดเร็ว พูดถึงอาวุธหลัก Black Knight ยังคงใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ แอล สามสิบ เอ หนึ่ง ซึ่งมีความสามารถในการยิงกระสุนหลากหลายชนิดทั้งเจาะเกราะ ฮีทและ เอช อี เอส เอช โดยกระสุนแบบใหม่ได้รับการพัฒนาให้ทะลุทะลวงเกราะของรถถังยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบโหลดกระสุนยังคงเป็นแบบแมนนวลแต่มีการปรับปรุงให้รวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบควบคุมภายในได้รับการอัปเกรดให้เป็นดิจิทัลทั้งหมด รวมถึงระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ซึ่งช่วยให้รถถังสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ เช่นโดรน หรือหน่วยรบพิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้การวางแผนและการโจมตีแม่นยำขึ้นมาก เรื่องของความอยู่รอดในสนามรบก็ถูกยกระดับขึ้นด้วยระบบ Active Protection System หรือระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธหรือ อาร์ พี จี ที่กำลังพุ่งเข้ามาและยิงตัดวิถีด้วยระบบตอบโต้แบบอัตโนมัติภายในไม่กี่วินาที เพิ่มโอกาสรอดให้กับรถถังและพลประจำการอย่างชัดเจน ในด้านการเคลื่อนที่ Black Knight ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง ดีเซลแบบ Perkins ซี วี สิบสอง ถึง หก เอ ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและการประหยัดเชื้อเพลิงความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารได้ดี โดยเฉพาะในการรบแบบเคลื่อนที่เร็ว สำหรับประเทศไทยแล้วการติดตามเทคโนโลยีอย่าง Black Knight มีความสำคัญมากเพราะรถถังประเภทนี้สามารถเป็นต้นแบบหรือแนวทางสำหรับการปรับปรุงรถถังหลักของไทยในอนาคต โดยเฉพาะในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างอาวุธยุทโธปกรณ์กับระบบดิจิทัล การสื่อสารและระบบ เอ ไอ เพื่อเข้าสู่สนามรบยุคใหม่อย่างสมบูรณ์ หลายฝ่ายในไทยให้ความสนใจว่าหาก Black Knight ถูกนำมาทดสอบหรือสาธิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยน่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญ ด้วยบทบาทที่ไทยมีในภูมิภาคและความสนใจในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศในช่วงหลังที่ผ่านมา ปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันว่ากองทัพบกไทยจะพิจารณานำรถถัง Black Knight เข้าประจำการหรือไม่แต่ก็มีข่าวลือว่าไทยกำลังมองหาทางเลือกในการเสริมกำลังรบด้วยเทคโนโลยีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการปรับปรุงรถถังหลักที่มีอยู่ หรือการจัดซื้อใหม่ในอนาคตอันไกล สิ่งที่น่าสนใจคือ Black Knight ไม่ได้ถูกพัฒนาเพื่อแค่การรบแบบดั้งเดิม แต่ถูกออกแบบมาเพื่อพร้อมรบในสงครามไฮบริดที่ต้องรับมือกับภัยคุกคามทั้งจากภาคพื้นดิน โดรนการรบไซเบอร์ และการรบแบบเครือข่าย ซึ่งนั่นทำให้มันเป็นรถถังที่ตอบโจทย์อนาคตอย่างแท้จริง ถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ Black Knight Challenger คือการรวมเอาความแข็งแกร่งของรถถังแบบดั้งเดิมเข้ากับสมองกลและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้รถถังไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ยิงได้แรง แต่กลายเป็นศูนย์กลางขององค์การบัญชาการในสนามรบขนาดย่อมได้เลยทีเดียว หากในอนาคตประเทศไทยสามารถจับมือกับบริษัทผู้ผลิต หรือขอสิทธิ์ในการประกอบหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศ ก็จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นอย่างแน่นอน และอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสร้างความมั่นคงแบบพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ก่อนจะจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลก โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ